สบายดีจ้า FC บ่สุขุสุคนเด้อ
สบายดีพี่น้อง
โอ้ กล้องอ้นน้อยงามอีหลีอ้น กล้องเจ้างามอีหลีหล่อ
งามบ่
กล้องเอื้อยบ่เป็นตาเลย อันนี้เป็ดพี่น้อง สิปิ้ง มาแต่ตัดจ่ายตลาด ซื้อนำกันเด้อพี่น้องกับอ้นน้อยนี่ ซื้อนำกัน เปลี่ยนกันซื้อเนาะอ้นเนาะ ญาติพี่น้องก็นอนอยู่นี่ก่อนพี่น้องเอ้ย
อาศัยกันเบิ่งกันก่อน ยามบ่มีพี่น้องเอ้ย คนก็บ่มีเนาะ ห้องก็ยังเช่าเขาก็ซื้อ มีเงินตัวเอง
คันไปเช่าอีกก็การสิ้นเปลืองก็เบิดเงินไปอีก ความหมายน่ะ ก็แนวนั้น เอาเงินตัวนั้นตัวสิเช่าน่ะมาซื้อกับข้าวกับน้ำให้พี่ให้น้องเฮากินดีกว่า แนวนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ็ดต้มบ่ ต้มกับลาบ
เฮ็ดต้มแน่ ลาบแน่ ปิ้งแน่ คนเฮาหลาย มีแต่ผู้ชายเนาะ เขาเฮ็ดเวียกเมื่อย หิวได้ เดี๋ยวนึ่งข้าว ถ้าหนุ่มๆ เขาพี่น้องเอ้ย ข้าวนี่ก็ของอ้นน้อยเพิ่นมาแล้วก็เอามานึ่งพี้พี่น้อง ส่วนของเอื้อยน่ะก็นึ่งไปแล้ว ติ๊กกระติบหนึ่งแล้วพี่น้อง พุ่นทางพุ่นก็คือสิพากันเมื่อยขนาดพี่น้อง แดดเนาะ แดดแฮงอีหลีมื้อนี้น่ะ เทตีนเสาจักได้จักตีนเสา แล้วเบิดเลยบ่ตีนเสาเฮ้ย มันหัวบ่
เอาสบายดีพี่น้อง
เมื่อยบ่
เมื่อยอยู่นิดนึง
เมื่อยอยู่หน่อยหนึ่ง เมื่อยบ่อันนี้กะ
สบายดีพี่น้อง
สู้แท้ๆ ได้น้องชายนี่กะพี่น้องเอ้ย แต่เช้าๆ พุ้น ยาใหม่ติ โอ้ พากันเซาเมื่อยพี่น้อง เอ้า ขอป้ามาเครียดหยังอยู่นี่ คือได้มานอนอยู่นี่ บอกขอป้าเอ้ย อ๋อ มันเย็นเด้เนาะนี่เนาะ มันเย็นเด้เนาะ เพิ่นเลยมานอนอยู่พงหญ้านี่ นั่น กะหันมาหาอ้นน้อยต่อเลยค่ะ อันนี้เห็ดต้ม โอ้ย กล้องอ้นน้อยงามอีหลีเด้อ อันนี้ก็สิอันซอยใส่ลาบเบิดพี่น้อง ลาบเป็ด ลาบเป็ด ต้มเป็ด ปิ้งเป็ดมื้อนี้ เมนูเป็ด
แต่บ่มีเลือดเนาะ
สวรรค์มีเลือดให้ เซโนบ่มีเลือด จักละเอิ้นไปถามเอา
บ่มี เขาตั้งจึกไว้โลดอะ
นั่นแหละบ่เห็นได้เลยในตลาดแลง มาวันนี้อ้นน้อยก็เอือบเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เลยไปถ่ายซ้ำเพิ่นใส่เพียงไหน
เกลือ หอมเลย แป้งนัวนะ น้ำตาล แล้วก็ตำกระเทียม หัวสิไคร้ ใบมะกรูดใส่
อันนี้ซอยลาบเนาะ น้องลุงมาแต่โรงเรียนแล้ว
จ้าปะลุง
เฮียนพิเศษได้เด้อน้องลุงกับพี่น้อง
เป็นพิเศษเฮียนเพิ่ม
เลยสิทอดไข่เพิ่นหิวข้าว
มันก็แวะที่โดนแน่แค่ไม่เขาเป็นก็แวะเขาตลาดนำ
เออนั่นแหละแม่ว่าเอ้ยคือนานมาแท้มา นี่ก็อ้นก็ได้ข้างหม้อต้มไว้เด้อพี่น้องเด้อ ซอยกันเห็ดกับน้องสาวพี่น้อง วันนี้ก็เฮากับซีมโอ้ไฟแดงสลึ สีมาเตรียมปิ้งตัวนี้ นี่แหละ ย่างเหลืองๆแซ่บๆรสดอกพี่น้องเนาะ ให้คนเห็ดเวียกเมื่อย
สวัสดีป้าลุง
หมอแบงค์
บริแนมกล้องเลยสบายดีป้าลุง
หมักแบบสบายดีแหละบ่แนมป่าลุงเลย <laughs> คนหล่อเฮานี่อ้าวเจียวเฮาเหี่ยเบิดละเจียวเฮานี่ แล้ว มื้อ
โอ้
อื่นจะเอาตั้งใหม่เนาะ
โอ้
วันนี้อ้นน้อยก็สิมาซอยอันเห็ดลาบเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็เป็นซีนเป็ด
ที่ขั่วพี่น้อง
ซอยแล้วมาขั่วแล้วก็ลาบนี่เครื่องในเพียบเลย
อันนี้ที่ต้ม
มาสิเอาไปลงหม้อ
เตรียมมาลงหม้อ
ทางนาเต้เต้ก็จัดอันกับแก้มให้เด้อพี่น้องเด้อ
มาเอาอีกแล้ว
ไปซื้อยังมาให้เขากินนะ
เลือดแป้งแบะพี่น้อง
เลือดแป้งแบะ
มือแพะ
เอาอิ่มเลยเด้อ
ไม่เมื่อยพี่น้องเลย
แก้เมื่อยเนาะ
เออ เย็นกินแล้วเย็นพี่น้อง เรื่องพิธีปรุง
มาเบิ่งหม้อเฮาบัดนี้โอ้พดแล้ว เอากระดูกลงไปต้มเลยเนาะกระดูกเป็ด เป็ดฟ้า อันนี้ปิ้ง หัวเป็ดพี่น้อง เหลืองละ มาเบิ่งทางนี้อ้นน้อยซอยพี่น้อง ได้หลายเติบพี่น้องอ้นเนาะเผื่อใส่หอมใส่หยัง เด้อพี่น้องเด้อแก้เมื่อยเด้อเล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ย
เติมเงินได้บ่เจ้า
สบายดีพี่น้อง
เติมเงินดีกว่าสบายดีพี่น้อง
สบายดี
อันนี้อ้นน้อยก็มาขัวเด้อจ้ะเด้อ
ขั่วตัว
ใช้ใบขี้หูดนำเนาะ
ใส่ใบขี้หูดเป็นนัวปลาแดก แล้วก็ขั่วเลย
เห็ดขนาดพากันเห็ดตะเวนเนาะอ้นเนาะ
เอาไปเด็ดแตงมาใส่ปลาแดกเลย
มืดซ้ำ
สงสัยหิวข้าวแล้ว
มันก็สุกแน่ละพี่น้อง
เนาะ
สาวอ้นเพิ่นทอดไข่ให้เด็กๆเด้อพี่น้อง
เอาไข่ให้
หิวแล้วอันบ่ ใส่สุดน้องลุงเด้อพี่น้องเด้อ ใส่สุดน้องลุง คือบ่ใส่เนี่ยเกิบมาลงมาน่ะไข่มุก เกิบไผกะยาซบแล้วนะเกิบคู่น้อยคู่ใหญ่กะ ขึ้นเฮือนแล้วมันเปื้อนลูก นี่ก็ให้แก้มให้เขาเจ้าไปแก้มแล้วจานหนึ่งเลยเด้อพี่น้อง เหลือแต่ตีนมัน ส่วนต้มเฮาก็สุกเรียบร้อยแล้ว น้ำสด เหลือแต่ผักหอมผึกลงแล้วก็แล้ว ข้างอีกบ่
เราทำห้อง
กินแล้วเราบ่วนง่ายเด้อ
แล้วเลย
สบายดีพี่น้อง
ลาบ
อ่ะเตะๆสิซอยผักหอมเด้อพี่น้อง
เนื้อโทน้ำนะ
เมียโทรนำตาถำแล้วกุ้งแห้งกินหอดตาถำแล้ว โอ้ยระวังซอยมือเด้อ ปรุงแล้วได้พี่น้องมัน
กอกเข้ากระเทียมเรียบร้อยแล้ว ไปเห็ดเผ็ดไปเลยเนาะ
ใส่คอก้อนในเบาแพน
ฮะ
คอก้อนมวนๆเนี่ย
ก่อนบอก คำว่ารักรักนั้นรักตรงไหน รักที่ตัวหรือหัวใจฉันขอถาม
อืม
รักที่รวยหรือจนคนรูปงาม ฉันขอถามถ้าตอบได้ขอขอบใจพี่น้อง
อืม เสียบอยู่บ่
เทียบพี่น้องจุกว่ะ
อืม <laughs> ใส่มะกอกด้วยจ้า
เอาบกรผ่อน
เอาสามหมากก็พอเนาะ
เปิดแฟลชบ่ได้
มันห่อนบ่
บ่ได้ฮ้อนได้ มันแจ้งอยู่นี่ ใส่มะกอกมันจังหอมพี่น้อง หอมมะกอกเสียบ
มันสิจงไว้ให้
อืม โอ้หอมดอกเครื่องกันจาม โอ้หลายเติบเนาะเนาะ พอซื้อเนาะ
หนึ่งสาม
เป็ด30กับเครื่องใน50เป็น80 80,000กินได้เบิดเฮือนพี่น้องเอ้ย ทั้งปิ้งทั้งต้มทั้งลาบ
เป็น50บ่
เป็ดนะ30
ป้าเขาซื้อไก่เมื่อวานตัวหนึ่ง60,000 ว่าเนี่ยพอบรุษต่อกับบรุษ
ฮะ เอ้ยซื้อได้ถือ
เอามาคือ
ไปซื้อเป็ด30กับเครื่องในนะ50เป็น80 80กินได้บ่เทือนยังวะ
ร้ายขนาดนั้น
หลายเนาะเต้
ย่างมัน
ปี
ใส่หอมเลย
ทั้งปิ้งทั้งต้มทั้งลาบเลย ลาบกับผู้เครื่องก็จามไง
กิน กินเลย
ซีมึงดูซีมึงดูเมียเจ้าเห็ดนะ
ครับ
แต่ละ
แค่บ่
ครับ
อ่ะยกโก้เลยแสดงว่าผ่าน
ผ่านพี่น้อง หอมมันใส่ ผักเสริมเขาเรียกผักไหน ผักอันนี้แหละเอามนต์ไปปลูกค่ะ
สาระแหน่
ผักเสริมมันฝรั่ง ผักอันนี้เขาบ่มัก
หยอดแหละมันหยอดแหละขี้ไล่ละ ผักในสวนนะ ไม่ได้ดูแลอ้นเอ้ยขาดการดูแลแล้วก็แดดก็แห้งอีก มันอันนั้นเนาะมันผสมต้องเห็ดมันสุ่มตลอด
แม่นผักหมักสุ่มนะ พี่น้องหลังจากเห็ดกับของกับข้าวแล้วก็สิ กินข้าวกินน้ำเนาะคลิปกินข้าวไปเบิ่งอยู่คลิป ลุงนภาสาวเซโนพี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานสาวเซโนหน่อยเด้อจ้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดี
บ่แพนยังคนขยัน ซ่องบ่แพนคนขยันบ่
เออไม่แล้วไม่แล้ว
<laughs> ยังขึดอยู่เอาลาไปก่อนพี่น้องสบายดีมาจุกสุกคน
จานหนึ่งบ่วงเนาะ